สำหรับตัวอย่างนี้นะในรูปเป็นคานต่อเนื่อง 2 ช่วงนะครับ ที่ A เป็น fix นะครับ support ที่ C ก็เป็น fix support นะครับ ฉะนั้นสำหรับรูปนี้ก็จะเห็นว่าโครงสร้างนี้มี degree of freedom อยู่ตัวเดียวนะครับ ก็คือการหมุนได้ที่จุด B นะที่ B เป็น roller ฉะนั้นเราก็จะมาสร้างสมการนะครับ slope deflection สำหรับ 2 ช่วงก็คือ AB กับ BC คราวนี้สมการแต่ละช่วงเนี่ยเราเห็นแล้วมันก็มีองค์ประกอบก็คือความสัมพันธ์นะครับของการเสียรูปกับโมเมนต์ที่ปลายนะครับ และอีกอันนึงก็คือถ้ามีแรงกระทำบนชิ้นส่วนก็จะต้องมี fixed end moment นะฉะนั้นถ้าเราดูเนี่ย AB ไม่มีแรงกระทำบนชิ้นส่วนนะครับ ในนี้ก็จะไม่มี fixed end moment ในขณะที่ BC นะครับมีแรงกระทำบนชิ้นส่วน ตัวนี้ก็จะมี fixed end moment ฉะนั้นอันนี้เราหาค่า fixed end moment ไว้ก่อนได้ครับนะในรูปนี้ตามแบบเนี่ยถ้าเราไปดูในตารางค่าของ fixed end moment ก็จะพบว่า fixed end moment ฝั่ง BC จะมีค่าเท่ากับนะ omega L กำลัง2ส่วน30 ซึ่งจะมีค่าทิศทางทวนเข็มนาฬิกาใช่ไหมครับ ถ้าจะต้านไม่ให้ปลาย B มันหมุนเนื่องจากมีแรงกระทำบนชิ้นส่วนแบบนี้เนี่ยนะฉะนั้นพอมันเป็นทวนเข็มนาฬิกามันก็จะมีเครื่องหมายเป็นลบนะครับฉะนั้นในที่นี้เราจะได้ค่าของ fixed end moment BC ออกมาอยู่ที่ลบ 7.2 กิโลนิวตันเมตรนะส่วน CB นะครับโมเมนต์จะมีทิศทางเป็นตามเข็มนาฬิกานะครับ ก็จะมีเครื่องหมายเป็นบวก ได้ค่าโมเมนต์ออกมาอยู่ที่ 10.8 กิโลนิวตันเมตร เมื่อเราได้ fixed end moment คราวนี้เราก็จะมาดูสมการของ slope deflection ครับ ซึ่งสมการของ slope deflection มันก็อยู่ในฟอร์มมาตรฐานใช่ไหมครับ MAB มี stiffness ขึ้นอยู่กับ theta A theta B นะครับ delta คือการเคลื่อนที่ระหว่างปลาย A กับ B ใช่ไหมครับ แล้วก็บวกด้วย fixed end moment ฉะนั้นตอนนี้พอเราได้ฟอร์มของสมการก็แทนค่าเข้าไปใช่ไหมครับ ความยาวช่วง AB คือ 8 นะครับ theta A บอกเป็น fix ก็คือหมุนไม่ได้นะครับ theta B หมุนได้ยังไม่รู้ค่าใช่ไหมครับ ก็ติดไว้ delta อันนี้ไม่มีถูกไหมครับ ก็เป็น0เนี่ย fixed end moment ไม่มีเป็น 0 เราก็จะได้ละ ความสัมพันธ์ระหว่างโมเมนต์ที่ปลาย A กับ theta B ที่เกิดขึ้นนะครับ เราจะทำแบบเดียวกันนี้กับช่วงทั้ง2นะ MBA ก็แบบเดียวกันเพียงแต่ว่าพอเรามองโมเมนต์ที่ปลาย B ก็หมายความว่าพจน์2 theta ก็จะเป็น2 theta B ใช่ไหมครับ theta A delta fixed end moment นะครับ ช่วง BC ก็แบบเดียวกันเพียงแต่ว่าความยาวของช่วง BC เหลือนะครับ 6 เมตรนะครับซีตา B หมุนได้ซีตา C เป็น 0 ใช่ไหมครับเดลต้าในช่วง BC นะครับเท่ากับ 0 อันนี้ต้องไม่ลืมว่าช่วงนี้มี fixed end moment ด้วย ก็ต้องใส่เข้ามานะครับ ให้มันครบ เราก็จะได้สมการของ slope deflection ซึ่งตอนนี้ เป็นสมการของช่วง A B กับ BC ซึ่งอิสระต่อกันใช่ไหมครับ ฉะนั้นการที่จะทำให้คาน2ตัวนี้มันเชื่อมต่อกันเนี่ย เราก็เลยต้องไปดูในจุดเชื่อมต่อ ซึ่งในที่นี้ก็คือ จุด B ครับ จุด B เชื่อมต่อต่อเนื่องกัน นั่นหมายความว่าโมเมนต์ที่จุด B ซึ่งตอนนี้เรากำลังมองที่จุดต่อเนาะ มันเหมือนกับว่าถ้าเรา เขียน free body diagram ออกมาเนี่ยครับ อันนี้คือ BC อันนี้คือ AB ใช่ไหมครับ นี่คือที่จุด B เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เราเห็น นี่คือ MBA นี่คือ MBC เพราะฉะนั้น ถ้าไปดูที่จุดต่อก็จะมีโมเมนต์แบบนี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้คือ MBA ตัวนี้คือ MBC ซึ่งสมดุลที่จุดต่อจะเห็นว่า MBA กับ MBC รวมกันจะต้องเป็น 0 ฉะนั้นเราก็เอาค่า MBA ตัวนี้แทนเข้ามาในสมการ เราเอา MBC แทนเข้ามาในสมการนี้ ซึ่งสมการนี้ก็จะเห็นว่าตอนนี้ติดตัวแปรเดียวก็คือ ซีตา B แสดงว่าเราจะสามารถคำนวณหา ซีตา B ได้ใช่ไหมครับ รู้แล้ว ว่าที่จุด B เนี่ยเมื่อมันมาเชื่อมต่อกัน 2 ชิ้น มันจะหมุนยังไง พอเรารู้ว่ามันหมุนยังไง นะเราเอาซีตา B แทนกลับเข้าไปในสมการทั้ง 4 ข้างบน นะเราก็จะสามารถหา โมเมนต์ที่ปลาย นะทั้งหมดได้นะครับ หาโมเมนต์ที่ปลายทั้งหมดได้ เมื่อหาโมเมนต์ที่ปลายได้ เราจะสามารถมาคำนวณหาได้ว่าแล้วแรงเฉือนที่ปลายเป็นเท่าไหร่ ผมยกตัวอย่างวิธีการเนี่ยก็คือกลับมาใช้ free body diagram นะสมมุตินะครับเอา BC ก็ได้ ซึ่ง BC เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีแรงภายนอกกระทำแบบนี้ใช่ไหมครับ 6 กิโลนิวตันต่อเมตร เราคำนวณหามาได้แล้วว่า BC เนี่ยกำหนดไว้เป็นแบบนี้ถูกไหมครับ แต่ว่ามันมีค่าเท่ากับลบ 3.09 แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันทวนเข็มนาฬิกาเนาะ แต่ว่า ตอนนี้เขียนให้เห็นชัดเจนกับค่ามันก่อน แล้วก็ MCB มีค่าเท่ากับ 12.86 เพราะฉะนั้นพอเป็นอย่างนี้ นะจะเห็นว่าสิ่งที่มันยังขาดก็คือนะครับเราสามารถมาคำนวณหาได้ว่าแล้ว ที่เนี่ย VCB VBC มีค่าเป็นเท่าไหร่ เพราะถ้าเราสามารถคำนวณหาพวกนี้ได้หมดใช่ไหมครับ ที่จุด C เนี่ยมันก็ต้อง reaction มันก็ต้องมี ทิศทางตรงกันข้ามถูกไหมครับ ซึ่งมันก็ทำให้เราสามารถคำนวณหา reaction ที่เกิดขึ้นได้ เช่นเดียวกันที่จุด B จุด B ก็ต้องจับแรงมารวมกันใช่ไหมครับ เมื่อกี้เราเห็นแล้วล่ะว่าฝั่งนี้จะมีโมเมนต์ MCB จะมีโมเมนต์ MBA ใช่ไหมครับ แล้วถ้ามีแรงเฉือนก็จะมี VBC แบบนี้ใช่ไหมอันนี้เขียนเผื่อไว้ก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าค่าทิศทางจริงเป็นเท่าไหร่ แต่ว่าก็จะมี VBA ด้วยงั้นพอเป็นอย่างนี้ก็จะสามารถหา reaction ที่จุด B ได้ ใช่ไหมจากสมดุลของรูปนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างนี้ครับกับทุกช่วง แล้วก็จะสามารถหา reaction ได้ นะหาแรงเฉือนที่ปลายได้ รู้โมเมนต์ที่ปลาย ก็จะมาเขียน shear force diagram นะครับ bending moment diagram ได้ อย่างรูปนี้นี่คือ AB อันนี้คือ BC อันนี้หาแรงเฉือนได้หมดแล้วนะก็จะสามารถจะมารวมกันก็กลายเป็นรูปนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะสามารถเขียน shear force diagram ได้ bending moment diagram ได้